คู่ที่สองของการถ่ายทอดจากเวทีสำโรงในคืนวันนี้นะคะระหว่างเด่นประชุมชัยกับฝ่ายน้ำเงินชาญยุทธน้อยสชินวุฒิซึ่งทั้งคู่กำลัง ไหว้ครูอยู่ค่ะสำหรับเด่นฝ่ายแดงนั้นน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ชื่อจริงว่าแดงพรหมสาอายุสิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีจบการศึกษาชั้นป สี่ สถิติการชกมวยทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดครั้งโดยชนะแปดครั้งแพ้สามครั้งครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนสิริมงคลลูกบางบอนที่เวทีลุมพินีผู้จัดการและหัวหน้าคณะก็คือคุณอุทัยจงฤทธิดรและผู้ฝึกสอนคือคุณธงชัยประชุมชัย ส่วนชาญยุทธน้อยสชินวุฒิฝ่ายน้ำเงินนั้นน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ต้องลดหนึ่งปอนด์เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เท่ากับฝ่ายแดงชื่อจริงว่าอาคมชูแสงอายุสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดตรังจบการศึกษาชั้นป สี่ สถิติการชกมวยทั้งหมดประมาณยี่สิบห้าครั้งโดยชนะสิบแปดครั้งและแพ้เจ็ดครั้ง ครั้งสุดท้ายแพ้ ที เค โอ กล้ารบน้อยลูกมาตุลียกสี่ที่เวทีมวยสำโรงผู้จัดการและหัวหน้าคณะก็คือคุณอัศรินสารคุณและผู้ฝึกสอนคืออดีตนักมวยเก่าเพิ่มพิชิตรุ่งฤทธิ์ค่ะสำหรับนักมวยทุกคู่ที่ทำการถ่ายทอดหากมีการน็อกเกิดขึ้นผู้ชนะปูนตราเสือของเครือซีเมนต์ไทยซึ่งเชื่อถือมาได้กว่าหกสิบปีเหมาะสำหรับงานฉาบก่อโบกหรือเทเสาสวยทนทานแข็งแรงจ่ายให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาททันทีสำหรับผู้ชนะน็อกนะคะ
สำหรับนักมวยที่มีการเตะก้านคอกันแล้วก็น็อกเอาท์นะครับคนที่น็อกเอาท์ด้วยลูกเตะก้านคอก็ดีศอกกลับก็ดีเข่าลอยก็ดีแอนตาซินสนับสนุนส่งเสริม แม่ผู้ที่รักษาแม่ไม้มวยไทยไว้โดยมอบรางวัลเงินสดให้ หนึ่งหมื่น บาทครับจากรายการยอดมวยดังช่องเก้าเราเป็นผู้เริ่มต้นให้รางวัลกันถึงหมื่นบาทและก็ถึง สามหมื่น บาทถ้าหากสามารถชนะคู่ต่อสู้ด้วย จระเข้ฟาดหางเสร็จแล้วยังมีรางวัลให้นักมวยไปเที่ยวไปพักผ่อนอยู่ฟรีกินฟรีที่โรงแรมโนราหาดใหญ่นะครับโดยแอนตาซินออกค่าใช้จ่ายออกค่าเดินทางและค่าโรงแรมอะไรให้ทุกอย่างครับนี่คือสิ่งที่ยอดมวยดังพยายามให้กับนักมวยในกรณีที่มีแผลแตกเราจะให้เข็มละสามร้อยบาทไม่ใช่เป็นรางวัลแต่ว่าเป็นเงินไปบำรุงรักษาแผลครับจากรายการยอดมวยดังและมีกองทุนซึ่งแอนตาซินให้การสนับสนุนวรวุฒิโรจนพานิชจะเป็นผู้บรรยายครับขอเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของมวยคู่นี้นะครับได้แก่กรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อมกรรมการให้คะแนนที่ข้างเวทีทั้งสองท่านคือนรงค์ศรีประเสริฐกับนรงค์ตันบุญมีนะครับ ยกนี้เป็นยกที่หนึ่ง เด่นประชุมชัยฝ่ายแดงรูปร่างสูงกว่าชาญยุทธน้อยสอชินวุฒิฝ่ายน้ำเงินเล็กน้อยนะครับ ชาญยุทธน้อยท่านผู้ชมจะสังเกตได้ง่ายเพราะว่าปักอักษรคำว่าชาญยุทธน้อยที่หน้ากางเกงตัวเองนะครับ ชาญยุทธน้อยเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาแล้วครับ เด่นเตะซ้ายพับในเบาๆแล้วก็เฉียดไปด้วย ชาญยุทธน้อยก็ยับซ้าย เป็นการทักทายเหมือนกัน เด่นเตะขวาลำตัวเฉียดไปนะครับไม่โดน ชาญยุทธน้อยเดินเข้ามานะครับช้าๆชาญยุทธน้อยยับซ้ายได้หมัดหนึ่ง ทั้งคู่ก็ยังระวังตัวกันอยู่นะครับชาญยุทธน้อยเตะซ้ายพับในเบาๆเด่นก็เตะซ้ายลำตัวเบาๆเหมือนกันถีบขวายันไว้อีกทีหนึ่ง ชาญยุทธน้อยถีบซ้ายเกือบจะถึงหน้าเหมือนกันนะครับ เด่นยับซ้ายที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง ชาญยุทธน้อยเตะซ้ายพับในเด่นเตะขวาที่หน้าขาชาญยุทธน้อยก็ต่อยขวาที่หน้า เด่นต่อยขวาที่หน้าเฉียดไป ชาญยุทธน้อยเป็นฝ่ายเดินเข้ามาแล้วครับเด่นยกขากันไว้ชาญยุทธน้อยเตะซ้ายเด่นเข้าไปเตะขวาแบบเจาะยางนะครับ ทั้งคู่ก็ยังจ้องตาเขม็งทีเดียวชาญยุทธน้อยยับซ้าย เป็นการทักทายแล้วครับเด่นเข้ามาเตะอัดเข้าที่ลำตัวด้วยแข้งซ้าย เด่นเตะขวาที่หน้าขาอีกทีหนึ่ง เด่นถีบซ้ายยันไว้ ชาญยุทธน้อยเดินเข้ามาแล้วครับ เด่นยับซ้ายที่หน้าหมัดหนึ่งชาญยุทธน้อยเตะขวาพับนอกเด่นก็เตะขวาพับนอกเหมือนกันแลกกันคนละทีแล้วครับ เด่นถีบซ้ายยันไว้อีก ชาญยุทธน้อยเดินเข้ามาแล้วครับ ยกนี้ก็เพิ่งจะยกที่หนึ่งเด่นเตะซ้ายพับในเฉียดไป กรรมการพงศักดิ์เตือนให้ชกนะครับชาญยุทธน้อยเตะขวาพับนอกเด่นก็เตะขวาอัดเข้าที่ลำตัว แลกกันคนละทีครับหมดยกที่หนึ่ง
ชัยนั่นฝ่ายแดงนั่นเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นชาวกาญจนบุรี อาชีพเดิมเจ้าตัวบอกว่ารับจ้างเชือดคอไก่ นะฮะ
ยกที่สองนะครับระหว่าง Den Prachumchai ฝ่ายแดงกับชาญยุทธน้อยสอชินวุฒิฝ่ายน้ำเงินนะครับ เด่นตีเข่าขวาลำตัว เด่นกดคอของชาญยุทธน้อยไว้แน่นแล้วครับ เด่นอัดเข่าซ้ายที่หน้าท้องอีกทีตีเข่าขวาที่ชายโครงตีเข่าขวาลำตัว ทั้งคู่กอดปล้ำกันที่มุมแดงแล้วครับเด่นตีเข่าขวาลำตัวชาญยุทธน้อยต่อยขวาที่หน้าเฉียดไป ทั้งคู่ก็ยังจดจ้องกันอยู่ที่กลางเวทีนะครับ ชาญยุทธน้อยยับซ้ายเด่นต่อยซ้ายแล้วก็ต่อยขวาที่หน้าเฉียดไป เด่นเตะซ้ายชาญยุทธน้อยยับซ้ายที่หน้า เด่นเตะซ้ายอัดที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง เด่นเตะขวาชาญยุทธน้อยต่อยขวาคล่อมหัวไป ชาญยุทธน้อยเตะขวาพับนอกเด่นอัดเข่าขวาที่หน้าท้อง เด่นจับคอของชาญยุทธน้อยตีเข่าซ้ายลำตัว ตีเข่าขวาลำตัวอีกทีหนึ่ง ทั้งคู่มากอดปล้ำกันที่มุมแดงนะครับ เด่นตีเข่าขวาลำตัวอีก เด่นตีเข่าขวาลำตัว เด่นตีเข่าซ้ายที่หน้าขาอีกทีหนึ่ง ยกนี้เป็นยกที่สองนะครับ เด่นเตะซ้ายชาญยุทธน้อยต่อยซ้ายที่หน้า เด่นเตะขวาเข้าที่พับในเฉียดไปนะครับ ชาญยุทธน้อยเป็นฝ่ายเดินเข้าไป เด่นเตะซ้ายที่พับนอกได้ทีหนึ่งชาญยุทธน้อยเตะขวาพับนอกเด่นก็เตะขวาพับนอกเหมือนกันเด่นถีบซ้ายยันไว้ ชาญยุทธน้อยเดินเข้าไปหานะครับ เด่นเตะซ้ายชาญยุทธน้อยต่อยขวาเตะขวาเฉียดหน้าไปเด่นก็เตะซ้ายลำตัวเฉียดไปเหมือนกัน ชาญยุทธน้อยเตะขวาเด่นก็เตะขวาเข้าที่กลางหลังได้ทีหนึ่งชาญยุทธน้อยต่อยซ้ายที่หน้า ชาญยุทธน้อยเตะขวานอกเด่นเตะขวาที่หน้าขา ชาญยุทธน้อยเป็นฝ่ายเดินเข้ามานะครับ เด่นขยับจะเตะซ้ายเด่นเตะซ้ายที่นั่นเตะตัดขาขวาเด่นลื่นล้มลงไปกับพื้นเวทีลุกขึ้นมาชกต่อไปนะครับ ชาญยุทธน้อยเตะขวาที่ลำตัวเด่นเตะขวาที่นั่นต่อยขวาที่หน้าต่อยขวาที่หน้า ที่นั่นเตะกลางตัวเด่นก็ต่อยขวาที่หน้าเฉียดไปเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง เครื่องชักจะร้อนนะครับท่านผู้ชม ชาญยุทธน้อยเดินเข้าไปหาอีกครั้งหนึ่ง หมดยกที่สองครับ
ฝ่ายน้ำเงินชาญยุทธน้อยสอชินวุฒินั้นเกิดที่จังหวัดตรังนะครับอำเภอย่านตาขาว เจ้าตัวก็บอกว่าบ้านเกิดอยู่ห่างจากบ้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพียง ยี่สิบ กิโลเมตร ต่อยครั้งแรกได้ค่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ เคยต่อยที่สำโรงนี่ โดนเย็บถึงเจ็ดเข็มด้วยกันครับนะฮะโดนเย็บเจ็ดเข็มด้วยกันครับ
มาชมยกที่สามกันต่อไปนะครับ ชาญยุทธน้อยเป็นฝ่ายเดินเข้ามาอีก ชาญยุทธน้อยนี่ฟันหลอด้วยนะครับเวลายิ้ม ชาญยุทธน้อยเตะขวาพับนอก ชาญยุทธน้อยเตะขวาที่หน้าขานะครับเด่นเตะซ้ายชาญยุทธน้อยต่อยซ้ายที่หน้าเฉียดไปเด่นเตะซ้ายชาญยุทธน้อยต่อยขวา ชาญยุทธน้อยเป็นฝ่ายเดินเข้าไปนะครับ มีการส่ายหน้าไปมาเลยทีเดียวเป็นการหลอกล้อเด่นเด่นเตะซ้ายชาญยุทธน้อยเตะขวาประสานแข้งกันกลางอากาศ เด่นลื่นล้มลงไปกับพื้นเวทีลุกขึ้นมาชกต่อไป เด่นถีบซ้ายยันไว้ เด่นเตะซ้ายชาญยุทธน้อยเตะขวานะครับ เด่นลื่นล้มลงไปกับพื้นเวทีอีกครั้งหนึ่ง เด่นตีเข่าขวาตัวชาญยุทธน้อยตีเข่าขวาเด่นตีเข่าขวาลำตัวเด่นสับศอกที่หน้าชาญยุทธน้อยตีเข่าซ้ายเด่นตีเข่าซ้ายลำตัว เด่นตีเข่าซ้ายที่หน้าขาชาญยุทธน้อยตีเข่าซ้ายลำตัวเด่นตีเข่าซ้ายหน้าขาอีกทีหนึ่ง ทั้งคู่ยังกอดปล้ำกันอยู่นะครับเด่นตีเข่าซ้ายที่หน้าท้องแล้วก็ขาซ้ายยันไว้ที่วางขาของเด่นนะครับ เด่นเตะขวาลำตัวเฉียดไปอีก ชาญยุทธน้อย เดินไล่จี้เข้ามาแล้วครับเด่นยับซ้ายชาญยุทธน้อยเตะขวาเข้าที่หน้าขาได้ทีหนึ่งเด่นเตะขวาชาญยุทธน้อยเตะขวาพับนอกเตะขวาลำตัวเฉียดไปเด่นโดดเตะขวาลำตัว แล้วตัวเองก็ลื่นล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด่นเดินเข้าไปจับคอของชาญยุทธน้อยนะครับ เด่นโดนเข่าซ้ายที่ลำตัวชาญยุทธน้อยสับศอกซ้ายที่หน้าตีเข่าซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง ชาญยุทธน้อยตีเข่าซ้ายลำตัว เด่นชาญยุทธน้อยสับศอกขวาที่หน้าโดนอย่างจังทีเดียวชาญยุทธน้อยต่อยขวาที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง ชาญยุทธน้อยเดินไล่จี้เข้าไป ชาญยุทธน้อยเดินไล่จี้เข้ามาเด่นเตะซ้ายชาญยุทธน้อยเตะขวาตัวเด่นโยนเข่าขวาชาญยุทธน้อยต่อยขวาที่หน้า สำหรับมวยคู่ รายการศึกยอดมวยดังในคืนนี้นะครับผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้นั้นจะจะรับเงินเป็นเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากปูนตราเสือของปูนซีเมนต์ไทยนะครับซึ่งเชื่อถือมาได้กว่า หกสิบ ปีเป็นผู้มอบให้นะครับ ชาญยุทธน้อยต่อยขวาที่หน้าเฉียดไปชาญยุทธน้อยเตะขวาเตะต่อยขวาที่หน้าบ้าง เตะต่อยขวาที่หน้าต่อยซ้ายที่หน้าปรากฏว่า เด่นไปไม่ไหวครับกรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อมนับแปด เก้า สิบนับถึงสิบครับปรากฏว่าชาญยุทธน้อยส.ชินวุฒิฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะน็อก Den Prachumchai ฝ่ายแดงในการชกยกที่สามครับแล้วก็ปรากฏว่าที่ตาซ้ายของเด่นนั้นก็แตกด้วยนะครับ